าย บ่ายโมงสี่สิบนาทีพี่น้องเอ้ยนะฮะ อ่าตรงโรงปูนเนี่ยฮะโรงปูน ที พี ไอ
โอ้โถพี่น้อง
มุ่งหน้าไปมุกไปทางมวกเหล็กเนาะบ่ทองไปกลางดงเนาะป้าโธ่
แมน เบิ้งพี่น้องนี่
น้ำท่วมรถติดพี่น้องเอ้ย
น้ำท่วมถนนพี่น้องเอ้ย
อืม
สระบุรีมวกเหล็กพี่น้อง โอ้โถ
อ๋อบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ยนะอันนี้สูงเลยนะบ่าวทองเนี่ย
แมน
อันนี้สูงเลยเนี่ยน้ำยังท่วม ป้าโธ่บ่าวทอง
เบิ่งตีพี่น้องน้ำท่วมน้ำท่วมถนน
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยบ่าวทอง
แม่น้ำท่วมถนนโรงปูนสระบุรีพี่น้องเบิ่งเอานี่ทุกคนเลย
คือ เคยได้ยินแต่เขาว่าเขาซาเขาลือบ่าวทอง
เออ
มาเห็นกับตาป้า
ปอตัวละซ้ำกับทะเลเลย
โธ่
อันนี้ทางรถได้พี่น้อง ปูนปูสมพอรถมันติดว่ามันติดอีหยังติดรถ
อ่า
อ่ารถติดน้ำท่วมถนน ปอ
จังว่าข่อยเคยได้ยินเขาว่า น้ำท่วมสระบุรีว่าซั่น ถนนสระบุรีท่วมที่ไหนสูงปานนี้น้ำคือท่วมว่าซั่นนะฮะ
เออ
มาเห็นกับตา
มาเห็นกับตาปู
ท่วมคักอีหลีพุ่นน่ะ
ท่วมคักอีหลีตัวนี้
เออเอาพี่น้องเอาว่ากันไป
ป๊าดโถพี่น้องเอ๋ย
อื้อหือน้ำนี่นี่
เบิ่งเอาทุกคนอันนี้น้ำได้ทุกคน
น้ำนี่นี่
เบิ่งอ่าเขาเขาเอิ้นอีหยังกะมาริเออร์บ่มาริเออร์บ่
ฮะ แม่นมาเรียกเกาะกลาง
อ๋อถ้าเบิ่งจนครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยจนครึ่งหนึ่งเกือบท่วมเบิ่งตีนี่
ลุยไปแล้วลุยไปแล้ววะ เออ
โอ้ ยพี่น้องเอ้ย
ว่ากันไป
ป๊อโถเบิ่ง อู้น้ำแห้งดีเด้นี่ทุกคนเอ้ย เบิ่งเอานี่พี่น้อง
น้ำปลาได้ไงนี่
เออ ฝนความมันแห้งนะทุกคนเอ้ยมื้อนี้ฝนตกจนมาฮอดสระบุรีพี่น้องเอ้ยฝนก็ยัง
อืม
บ่ทันได้หยุดเซาเบิ่งตีนี่มาฮอดนี่แห้งคักพี่น้อง โอ้
อืม
ทูหาละซ้ำกับทะเลสาบเลย ท่วมคักท่วมแน่พี่น้องเอ้ยอีพ่ออีแม่
เออ
โอ้ ยทุกคน ความมันลึกความมันสูงป๊อโทเบิ่งข้างหน้าพี่น้องเอ้ย
เอ้ยน้ำท่วม
ป๊อ โท อันนี้อยู่สระบุรีเด้อทุกคน อยู่อ่าโรงปูน ที พี ไอ พี่น้องพี่น้องเอ้ย พี พี ไอ บ่
ที พี ไอ
เออ ที พี ไอ
อ่า
โอ้ โทฮักก็เคยเห็นนี่แหละพี่น้องเอ๋ยน้ำท่วมสระบุรี
ว่ากันว่า
โรงปูน
โอ้
โอ้โททุกคน ไอ้ยาทุกคน เวทแล้วทุกคน ขึ้นคอยแล้วนี่
โอ้
พวกเขาว่าไอ้โรงปูนฟังนั่นน่ะน้ำคือจะท่วมเนาะไอ้รถรถที่ว่าจอด
ฮะ โอ้โหบ่ให้ว่าให้เลยคักเลยนะ
รถปูนน่ะ เพราะว่ามันอยู่ลุ่มอยู่ตั้งลุ่มพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยังไง
เออหลังจากที่มาไอ้ โรงปูน น้ำท่วมจังหวัดอ่าอยู่อ่าถนนเนาะพี่น้องอยู่สระบุรี แล้วก็หลังจากวิทวิทค่อยขึ้นมาก็สิลงไปทางอันนี้เด้อพี่น้องมาทางอ่า มวกเหล็กบ่จาน
แม่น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 
มุ่งหน้าไปทางมวกเหล็กพี่น้องเอ้ย
หมวกเหล็กอันนี้โรงเรียนหมวกเหล็กแม่นอะไรเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะพี่น้องเพราะว่าบรรยากาศฝนฟ้าครึ้มพี่น้องเอ้ยฝนตกเบิดมือ ปูนตกตั้งแต่เช้านะมาตั้งแต่สมุทรปราการพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ มาฮอดมวกเหล็ก ฝนฟ้าอากาศก็ครึ้มคือเก่าพี่น้องโอ้ย
โอ้โห
เห็นน้ำท่วมถนนสระบุรีพี่น้องเอ้ย เคยได้ยินแต่เขาเจ้าเว้ามาเห็นกับตาปุ้ยรถแทบไปบ่ได้ติดแห้งอีหลีรถ น้ำก็สูงพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศประมาณนี้เนาะ
โอ้โห
นี่มาถ่ายถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง บรรยากาศยามฝนตก โอ้ยพี่น้องออนซอนอีหลี บรรยากาศดีขนาด แต่ว่ามันก็อันตรายเด้พี่น้องถ้าฝนตกอันตรายคือกัน
นี่ มันว่าอย่างไหน
เอาฝนตกถนนลื่น
แต่เบิ่งหัวหน้าคอยสูงกว่าเขาหัวหน้า
เออ
นู่นเนี่ย
ฝน เนินนี่ก็สูงกันพี่น้องนี่น้ำ น้ำก็มี
เฮ้ย
แต่ว่า ด้านขวามือก็สิมุ่งหน้าไปทางเขาใหญ่ได้นี่ แม่นแต่ว่าอาจารย์
แมนแมนแมนเขาใหญ่ปากช่อง
เออ ปากช่องเขาใหญ่ แต่ว่าขึ้นไปอีกจักหน่อยก็สิฮอดอ่าร้านลาบร้านลาบข้าวประจำเออ
มาใส่ ร้านลาบร้านลาบจ่าแดง
ร้านลาบจ่าแดง
นี่สายมือนี่
เออซ้ายมือพี่น้อง ขาประจำ
นี่นี่
นี่พี่น้องร้านลาบจ่าแดง
แซ่บแซ่บ
มากินประจำนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
แต่วันนี้คือบอกกินมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้มันคือบอกกินมื้อนี้คือนอกใจ
บ่ มื้อนี้นี่เฮากินมาแต่พุ่นแล้ว
อืม
ช่วงอ่าฝนตกกินมาแล้ว
ว่าสั่นเนาะ
อืมก็เลยเลยไป แต่จุดหมายปลายทางมื้อนี้ก็พู้นพี่น้องเอ้ยสิมุ่งหน้าไปทางอุบล ไปอำนาจเจริญพี่น้องเอ้ย
อำนาจเจริญ
แม่น มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมานำบ่าวโบพี่น้องมาเป็นหมู่เรา
มาเป็นหมู่แล้วเนี่ย
แม่น มาเป็นหมู่เรา ป๊าดโถพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้ถือว่าหมดมื้ออีหลีเด้พี่น้องฝนตกอื้อหือ เบิดมื้ออีหลี
ห่วยหน้าฝนแล้วก็สิตกแล้วอาจารย์หัวฤดูเฮ็ดดำเฮ็ดหน้าเลยเด้
เออ แต่ว่าไอ้ หน้าฝนปีนี้สิมามาไวเนาะมาไวกว่าทุกปี
ฝากเฮ็ดหน้าเด้อ
แม่นฟ้าเฮ็ดนาจักหน่อยฝนสิเบิดทุกคนเลย
บ่ทันฝนเด้อ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละทุกคน
ประมาณนี้เนาะ
อ่า
โอ้
สำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองกะสิอำลาพระจาก พี่น้องเบิดทุกทุกคนเนาะเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ถ่ายคลิปโดนเติบพี่น้อง
โอ้โห
สองเดือนสามเดือน เพราะว่า โทรศัพท์ห้างพี่น้องเอ๋ย
โอ้ ย
เอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องกะสิอำลาพระจากส่ำนี้แหละมักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะ สิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณา
โฆษณา
เพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ